ว้าวเลย กระแส สองร้อย แอมป์กว่าๆแรงดัน สิบสามจุดแปด โวลต์นิ่งๆ หลังจากที่เพิ่ม ไดชาร์จหนึ่งตัว แล้วก็โมไดชาร์จตัวเก่า ให้จ่ายกระแสได้แรงขึ้น นี่เลยครับ ออกมาทดลองเสียง อยู่ข้างถนนตรงร่มไม้ นอกหมู่บ้านครับ หลังจากที่โมไดชาร์จตัวเก่านี่ครับ อยู่ในนี้ นี่ตัวเก่า ส่วนตัวใหม่ที่ใส่อีก เข้าเพิ่มไปอีก เจ็ดสิบ แอมป์อยู่ล่างๆนะครับ เรามาดูในห้องเครื่องเสียงกันครับ แบตสามลูกกับคาปา สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นิ่งๆครับ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ แต่เสียดายไม่ถ่ายตอนที่วัดกระแสจาก power amp มาหาแบตเตอรี่ไฟที่จากแบตเตอรี่จ่ายให้ power สองร้อย กว่าๆนะครับ ตามจังหวะเบส หกสิบ เจ็ดสิบ แอมป์ หนึ่งร้อย แอมป์ สองร้อย กว่าๆก็มี นี่คืออัดกันสุดๆ จ่ายไฟได้ดีนิ่งขึ้นเลยครับ ก็ โอเคเลยพอใจมากๆ จ่ายไฟได้ดี นี่ตัวไดชาร์จ สองร้อยสี่สิบ แอมป์ที่โม ขดลวดด้านในตัว fin coil นะครับ ทดลองเสียงกันดู ก็โอเค เพราะประหยัดต้นทุนไปได้เยอะทำให้ได้กระแสไฟที่แรงขึ้น ได้เพิ่มไปอีกหลายแอมป์เลยครับ จ่ายตั้ง